สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมแอดโอ๊ตจาก After Work นะครับพอดแคสต์ตอนสั้นนะครับ เป็นเรื่องกีฬานะครับ วันนี้เราขอเสนอกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ น้องชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะครับ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ สร้างผลงานโดดเด่นในลีกอาชีพสหรัฐอเมริกานะครับ หลังคว้าเป็นผู้เล่นทรงคุณค่านะครับ หรือ MVP ครับ จากการพาทีมออร์แลนโดวันคิรีนะครับ คว้าแชมป์โปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่นหรือ PBA นะครับ ประจำฤดูกาล 2025 ครับ ซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับ ทีมนี้ได้ทำผลงานอย่างโดดเด่นนะครับ หลังจากปีที่แล้วจบเพียงอันดับที่ 6 นะครับ และไม่เข้าเพลย์ออฟนะครับ แต่ซีซั่นนี้นะครับ พวกเธอจบด้วยอันดับที่ 3 ในฤดูกาลปกตินะครับ ก่อนที่จะระเบิดฟอร์มนะครับในรอบเพลย์ออฟและเอาชนะทีมอินดี้อิกไนนะครับในสกอร์ 3-1 เซตในรอบชิงชนะเลิศครับ และน้องชมพู่ของเรานะครับได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่น MVP นะครับของการแข่งขัน พร้อมรับเงินรางวัล 10,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ 320,000 บาทนะครับ โดยน้องชมพู่เองนะครับได้กล่าวอย่างถ่อมตัวว่านะครับ ฉันต้องการบอกเลยว่าฉันอยากขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ฉันรักพวกคุณ ฉันชอบสิ่งที่ตัวเองได้ทำนะครับ และฉันยังรักแฟนๆทุกคนเช่นกันนะครับที่เข้ามาเชียร์ ส่วนรางวัลนี้ ฉันไม่ได้คิดว่ามันควรมีแค่ฉันเท่านั้นนะครับที่ได้มัน แต่ฉันอยากจะยกรางวัลนี้ให้เพื่อนๆและทุกคนด้วยขอบคุณมากๆค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งผลงานที่โดดเด่นของน้องชมพู่พรพรรณนะครับ อดีตกัปตันทีมชาติไทยของเรานะครับ และเราขอเป็นกำลังใจให้น้องชมพู่ต่อไปนะครับ ในการประสบความสำเร็จในภายภาคหน้านะครับ และนี่ก็คือข่าวเคลื่อนไหวในวงการกีฬานะครับ ของเราในวันนี้เป็นวอลเลย์บอลนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดในการอัปเดตข่าวสารด้านกีฬานะครับรบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ เราจะนำมาแชร์กันอีกเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาวอลเลย์บอล มวย วิ่ง แบดมินตัน หรือกีฬาอื่นๆอีกมากมายนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับฟังบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดโอจาก After Work ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ